บ่อยากเสียน้ำตา เพราะว่าคิดฮอด
ขอบุญผลาแหน่อิหล่า แม่นค่ะ เสื้อได้แล้วค่ะ เสื้อผ้าได้แล้ว เดี๋ยวเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับ เดี๋ยวๆ ขึ้น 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 ขึ้นมาแล้วเนาะค่ะ ขึ้นมาแล้ว ขอบคุณสำหรับมาลัยออนไลน์เนาะค่ะ แล้วก็มื้อเช้าเนาะค่ะ ได้ค่าขนมเนาะค่ะ มื้อเช้านั้น น่ารัก ขอบคุณค่ะ มื้อเช้าได้ค่าขนมเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณเนาะค่ะ สำหรับของฝากต่างๆ เนาะค่ะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าเนาะค่ะ รับรองเลยค่ะ สิเห็นหนูใส่ทุกโตค่ะ สิเห็นหนูใส่ทุกโตเลย เดี๋ยวหนูใส่มาให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวไปเอาอยู่บริษัทก่อนค่ะ <laughs> ได้ค่ะ ได้ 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 หนูพยายามใส่ทุกโตเนาะค่ะ มื้อวานก็ใส่เนาะค่ะ ใส่เสื้อ FC ให้มาเนาะค่ะ หนูถามหา <laughs> โอ้ย หน้าคล้ายกับพี่ใบเฟิร์นเลย น้องปิยฉัตร FC น่ารัก ขอบคุณค่ะ คล้ายหม่องใด พี่ใบเฟิร์นลาวบักงามหนึ่งค่ะ อ้ายมาแล้วอิหล่า สวัสดีค่ะ อ้ายเขต คุณศิลสิทธิ์ พัญญา อ้ายอาบน้ำเร็วเนาะ จักลาวไปอาบอีหลีหรือไปอีหลินเนาะ ซุมเจ้าก็ได้ บ่สะดุดแล้วเพิ่นว่า แม่นบ่คะ บ่สะดุดแล้ว มาแล้วเนาะค่ะ มาแล้วเนาะ มาแล้วอ้ายก็มา คิดฮอดอิหล่า คิดฮอดคือกันค่ะแม่เพ็ญ คิดฮอดคือกันค่ะ ฮู้บ่คะว่าหนูใส่รองเท้าแม่เพ็ญให้แบบหลายเทื่อเด้อค่ะ หนูใส่รองเท้าที่แม่เพ็ญให้หนูใส่ตลอดเลยค่ะ ใส่ไปเรียนก็ใส่ไป ใส่ไปเที่ยวก็ใส่ไป ใส่ไปเฮ็ดงานก็ใส่ไปเด้อค่ะแม่เพ็ญ ขอบคุณสำหรับรองเท้าเด้อค่ะ อ้ายมาขอไลค์นำแล้ว บ่มีเลยล่ะค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ แป๊บหนึ่ง เน็ตมาดีแล้วบ่ค่ะ เน็ตมาดีแล้วบ่ สะดุด เอ้า พี่หนูนา ไสว่าไปนอน พี่หนูนามาอีกแล้ว อ้ายอาบน้ำมาบ่ 10 นาทีคือเก่าละอ้าย ขอบคุณทุกๆ คนเด้อค่ะ มื้อนี้ที่เข้ามาฟัง ขอบคุณค่ะ ดีแล้วจ้า ดีแล้ว บ่สะดุดเนาะค่ะ บ่สะดุดเนาะ อย่าว่าสะดุดเด้ อย่าว่าสะดุดเด้ค่ะ อย่าว่าสะดุดเด้ อ้ายเขตไปไสจ้ะ เอ้า <laughs> สิว่าจั่งใดอีก บ่สะดุดแล้วจ้า ไปต่อกันเลยเนาะค่ะ ไปต่อกับหนึ่งผลงานเพลง เดี๋ยว ขอบ่ร้องหงฟ้าเด้อ หนูร้องเสียงดัง หนูร้องเสียงดังหงฟ้า เดี๋ยวเกรง เฮาต้องมีความเกรงใจข้างบ้านเพิ่นเด้ค่ะ เฮาต้องมีความเกรงใจข้างบ้านเพิ่นนำเด้ เพราะว่าหนูร้องหงฟ้าเสียงดังเนาะ ร้องเพลงอื่นดีกว่า มันต้องมีความเกรงใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ อยู่ข้างบ้านกันก็ต้องเกรงใจกัน เฮาสิอยู่นำกัน จั่งสิได้อยู่นำกันโดนๆ เนาะค่ะ รับค่าเครื่องไปแล้วเด้อซาน <laughs> น้องกับพี่นุ่นน่ะ ขอบคุณน้องพรหมพิริยาเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่งมาเรื่อยๆ เลย ก็ขอบใจเด้อที่ยังนำกัน บ่เคยคิดถิ่มกัน บ่เคยหนี บ่เคยห่าง โปรดมอง ได้บ่น้องสาวหล้า ได้ เดี๋ยวๆ แป๊บหนึ่งค่ะ ร้องจั่งใดน้อ อ๋อ เดี๋ยว อาจสิร้องบ่ม่วนเด้ค่ะพี่ อาจสิร้องบ่ม่วนเด้ เดี๋ยวร้องให้ฟังนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยว โปรดมองเนาะค่ะ เอ้า กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลา กว่าสิพ้อและสบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พ้อกันแล้ว และบ่อยากให้จากกันไป บ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกันด้วยฮักมั่นที่สองเฮามี พ้อกันแล้ว ขอให้อยู่จากมื้อนี้ไป ฮอดมื้อตายกลายเป็นมี พ้อกันแล้ว ขอให้อยู่จากมื้อนี้ไป ฮอดมื้อตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร ให้มันเป็นนิรันดร์ อันหนูว่าหั้นหนูร้องเสียงต่ำ เพราะว่าหยัง เป็นของท่อนผู้ชายเนาะค่ะ หนูบ่อยากวางไว้เนาะค่ะ หนูก็เลยร้องเสียงต่ำ เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลา กว่าสิพ้อและสบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พ้อกันแล้ว และบ่อยากให้จากกันไป บ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น